และแล้วม้าในความฝันของเธอก็พบแล้วครับ
อันตรายนะเพคะ โอ้ยเข้าไปใกล้ๆเลย
ไอ้ มึงนี่แปลก ไอ้ม้า
พี่รู้ไหมว่าม้าทองตัวนี้เหมือนในฝันของหญิงเลยนะจ๊ะ
ใช่เหรอเพคะม้าเนี่ยมันมีตั้งหลายตัวนะเพคะ
ไม่ได้เลยจ้ะพี่ ฉันอยากได้ม้าตัวนี้จะทำยังไงล่ะจ๊ะพี่
องค์หญิงลองเข้าไปคุยดูไหมเพคะ
เออ เออ พี่ลุง
เรียกไงเรียกพี่ลุง
ยังไงดี ลุงจ๋า
ว่ายังไงคุณหนู
คือว่า ลุงน่ะจะพาม้าทองตัวนี้ไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อตั้งใจจะเอามันไปขายในเมืองหลวงอ่ะทำไมอ่ะ
ไปขายในเมืองหลวง งั้นลุงไม่ต้องไปเลยจ้ะเพราะว่าหญิงขอซื้อม้าตัวนี้ได้ไหม
พูดจริงไหมเนี่ย
จริงสิจ๊ะ
จะขอซื้อเหรอ
จ้ะแล้ว ลุงขายยังไงล่ะจ๊ะ
ก็ต้องขายยกตัวมีขายแบ่งตัวไหมล่ะ
ไม่ใช่ ขายเท่าไหร่
อ๋อราคานะ
จ้ะ
เอา1,000พอแล้ว
1,000
1,000เลย
งั้นหญิงให้1,500เลยจ้ะ
เท่าไหร่นะ
1,500จ้ะ
แป๊บหนึ่ง
ได้หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเราฟังดูไหมคะ
1,100 1,500
ได้ไหมเนี่ย
ขาย1,100เขามาต่อ1,500เฮ้ยเขามาต่อมึงอยู่นี่หว่าเนี่ยไม่เอา1,100ง่ายๆจะมาต่อ1,500จะไม่เอาดีไม่ดีเหลือ700นะ
ก็ได้จ้ะ
ต่อยังไงวะ
1,000ก็1,000พี่
เพคะ
ถึงว่าวันนี้กูขายของขาดทุน
ได้ไหมเพคะองค์หญิง
พกเงินมาหรือเปล่าจ๊ะ
อ้าว เอาตังค์ติดตัวมาไหมอ่ะ ไม่ได้เอามาพี่ เดือดร้อนอีกแล้ว
เร็วๆสิจ๊ะ
เออ
รอสักครู่นะจ๊ะ
คุณหนูไม่เอาตังค์แล้วได้ไหม ไม่เอาตังค์แล้วให้ฟรีเลยได้ไหม
เร็วๆสิพี่ ไหน1,000จ้ะ นี่จ้ะ
1,000
ไม่ต้องทอนนะ
ทำไม แบงค์มันเป็นสีเขียวอ่ะ
อ๋อเป็นแบงค์ที่ออกมาใหม่จ้ะคนในเมืองหลวงเขาใช้กัน
อ๋อนึกว่าไปเก็บไว้ในนั้นนานตะไคร่ขึ้น ไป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  อยู่เขาดีๆอ่ะจะช่วยอีกได้
ได้แล้ว
ได้แล้ว เพคะ
พี่มา มาอยู่ด้วยกันแล้วนะจ๊ะ ดูสิมาตัวนี้รู้ภาษาด้วย
คะ
พี่มาหญิงเดินทางออกมาจากนอกเมืองก็ไกล ถ้าหากแม้ว่าหญิงจะกลับตอนนี้หญิงก็ไปไม่ไหว
ตะวันเริ่มตกดิน
เพราะฉะนั้นหญิงขอนอนพักที่นี่ได้ไหมจ๊ะ แล้วพี่มาอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ
ความมืดเข้ามาปกคลุม การเดินทางอาจจะได้พบอันตรายครับ และแล้วทั้งหมดทั้งม้าทั้ง ก็พักผ่อนอยู่ณสถานที่นี้ และแล้วเสียงหนึ่งก็ดังมาอีกครั้งครับ สัญญาณบ่งบอกว่ามาจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เสียงระฆังกลางสนามเป็นสัญญาณ วันพระ ต้องกลายร่างแล้วนะจ๊ะ มาถึง วาระ แรกเริ่ม เจ้ามาทอง คงผุด กลายเป็น มนุษย์ เหมือนเดิม
และแล้ว ร่างของม้าทอง ก็กลับมาเป็นมนุษย์กลับมาเป็นราชบุตร